สวัสดีเพื่อนๆชาวถนนนักอ่านค่ะ ถนนของคนที่ชื่นชอบหนังสือที่เราจะอยู่เป็นเพื่อนเดินไปด้วยกันแล้วก็แบ่งปันความรู้นะคะ วันนี้คุณอยู่กับแอนค่ะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ เรื่องเล่าจากดาวดวงอื่นนะคะ ของคุณ ATOMPAKON แก้วดีค่ะ ก็เล่มนี้ต้องบอกก่อนว่าผู้เขียนเขารีวิวหนังสือที่ตัวเองเขียนลงในช่องของตัวเองเหมือนกันนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะไปฟัง ความคิดเห็นจากผู้เขียนเองก็ลงไปดูได้ตามลิงก์ข้างล่างนะคะ แอนใส่ลิงก์ของผู้เขียนให้นะคะสำหรับคลิปนี้เรามาฟังความคิดเห็นจากผู้อ่านกันบ้างนะคะสำหรับแอนเพิ่งอ่านจบนะคะ ก็ชอบมากนะคะ เรื่องแรกที่ชอบก็คือเป็นเรื่องของรูปลักษณ์นะคะ ขนาดพอดีมือค่ะ จับสะดวกดีจับสบายเวลาอ่านก็คือเปิดมาแล้วก็เอานิ้วคั่นนี่แค่นี้ปุ๊บก็นั่งอ่านได้เลยเวลาแบบกินกาแฟอย่างนี้นะคะ ก็เพื่อนๆมีกาแฟ1แก้วนะคะมี แล้วก็มีเค้กมาตั้งอยู่นะคะ สามารถอ่านเล่มนี้จบได้ภายในช่วงเวลาเดียวที่นั่งอ่านนะคะ อาจจะใช้เวลาครึ่งวันแบบนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องสั้น3เรื่องที่ มีภาพประกอบนะคะ นี่เรื่องสั้นเป็นเรื่องสั้น3เรื่องนะคะ แล้วก็มีภาพดูไปเรื่อยๆค่ะ มันไม่ยาวมากทั้งหมด 169 หน้าเท่านั้นนะคะ นั่งอ่านเพลินๆไปก็จบไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะ 3 เรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องจากดวงดาวดวงอื่นอย่างไรนะคะ ก็คือ เขาเปรียบเหมือนกับว่านี่เขาเขียนไว้ตรงหน้าปกนะคะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ดาวเล็กๆที่ส่องสว่างอาจจะดูเหมือนกันไปหมดในสายตาของเธอ แต่เธอรู้ไหมว่าดาวทุกดวงมีชื่อของมัน ส่องสว่างในแบบของมัน ถ้าเธอได้มองเข้าใกล้ไปอีกนิด เธออาจจะรู้ว่าดาวแต่ละดวงเหล่านั้นมีเรื่องเล่าเป็นของตนเอง หนังสือเล่มนี้ได้เดินทางมาไกลแสนไกล เก็บเกี่ยวเรื่องราวจากดาวดวงหนึ่งไปสู่อีกดวงหนึ่ง หากเธอได้รับหนังสือเล่มนี้นั่นแปลว่าเธอคือคนที่โชคดีมากๆ คนหนึ่งในจักรวาล คนหนึ่งของจักรวาล และจักรวาลก็ได้นำพาเรื่องเล่าจากดาวเหล่านั้นมาสู่ตัวเธอ บางเรื่องอาจเป็นเพียงเรื่องเล่า หรือบางเรื่องก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ตัวอักษรที่ถูกส่งผ่านจักรวาลนับล้านปีแสงเหล่านี้ จะจุดชนวนแสงสว่างเล็กๆในตัวเธอ ให้เป็นดวงดาวที่ส่องสว่างทั่วจักรวาลค่ะ ดูดีๆ ฟังผิวเผินอาจจะเหมือนเป็นเรื่องของดวงดาว แต่ถ้าดูไปลึกๆอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของคนแต่ละคนที่เปรียบเป็นดาวแต่ละดวงนั่นเองนะคะ 3 เรื่องสั้นนี้นะคะ เป็นเรื่องจากดาว3ดวงก็คือ 1 ดาวเคราะห์สีเทานะคะ Robot City นั่นเองค่ะ ข้อคิดจากเรื่องเนี้ย คือแอนไม่กล้าเล่าเรื่องอะค่ะเดี๋ยวจะเป็นการสปอยเรื่องเนาะเผื่อคนอยากจะไปอ่านนะคะแต่ว่าจะได้ข้อคิดบอกไว้ก่อนเลยว่าข้อคิดจะเป็นเรื่องของการตามหาความฝันค่ะพอเป็นการตามหาความฝันแล้วจะอยู่ยังไงกับชีวิตจริงเราด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่2นะคะเรื่องเล่าที่2เป็นเรื่องดาวเคราะห์สีแดงอันนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะเป็นข้อคิดเกี่ยวกับความรักที่บริสุทธิ์นะคะการต่อสู้เพื่อความรัก สำหรับเรื่องสุดท้ายดาวเคราะห์สีน้ำเงินค่ะเหมือนดาวโลกของเรานั่นเองค่ะจะเป็นเรื่องของความจริงค่ะข้อคิดจะได้เป็นเรื่องของการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างไรที่จะสามารถ ผ่านมันไปได้โดยที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แต่เราต้องอยู่กับมันแบบนี้ค่ะ ผู้เขียนเขาสรุปเป็นข้อคิดไว้ท้ายเรื่องด้วยกันนะคะถ้าเป็นเด็กๆอ่านก็จะอ่านแล้วก็นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่เวลาอ่านก็อาจจะมีความคิดที่ลึกซึ้งเข้าไปหน่อยเชื่อมโยงกับประสบการณ์ตัวเองนะคะจนตกผลึกเป็น เห็น อะไรอะความคิดเชิงสัญลักษณ์ที่ผู้เขียนเขาใส่มาในตัวละครต่างๆแล้วพอเปรียบเทียบก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องอะไรเป็น3เรื่องที่มีประโยชน์มากๆค่ะรู้สึกตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากๆของจักรวาลนี้ที่ได้รับหนังสือเล่มนี้มานะคะเล่มนี้ขอบคุณเพื่อนมีนด้วยค่ะซื้อให้เป็นของขวัญแต่งงานนะคะก็เดี๋ยวจะเก็บไว้อย่างดีนะคะแล้วก็ จะใช้ข้อคิดนะคะให้เกิดประโยชน์ในชีวิตตัวเองด้วยนะคะ สำนักพิมพ์ค่ะเป็นสำนักพิมพ์10 มิลลิเมตรนะคะ ก็ มีอีกเล่มหนึ่งค่ะเรื่องเล่าจากดาวตกเดี๋ยวจะมารีวิวกันใน EP หน้านะคะยังอ่านไม่จบค่ะเดี๋ยว วันนี้เป็นเรื่องนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆคนอื่นอ่านแล้วรู้สึกอย่างไรแชร์ให้ฟังหน่อยค่ะข้างล่างอยากรู้ว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนตัวเองไหมนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเรื่องเล่าจากดาวตกค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ